สวัสดีค่ะ บ้านเฟรนช์บลูด็อกพัทยาค่ะ วันนี้นะคะ พาเด็กๆมาวิ่งเล่นออกกำลังกายกันที่สนามหญ้านะคะ ช่วงเย็นค่ะ ประมาณ 5-6 โมงเย็นนะคะ น้องก็จะออกมาวิ่งเล่นกันแบบนี้เลยนะคะ ห้องน้องจะอยู่ทางนู่นค่ะ น้องเดินออกมานะคะ บ้านเราจะมีสนามหญ้าที่ใหญ่มากๆ แม่ตาต้าค่ะ แม่ตาต้าให้ลูกให้นมลูกอยู่นะคะ นู่นค่ะ พี่แมทชี่
Oh my God!
กับชานมนะคะ นี่ค่ะ มาดูปุยเมฆกันค่ะกับปลายหมอก เล่นต้นหญ้ากันค่ะ นี่เลยแม่ตาอี้ค่ะ แม่ตาอี้แพ้ไก่กำลังดีขึ้นนะคะ ให้หยุดกินไก่ค่ะ พี่แมทชี่ของเรานะคะ เนี่ยค่ะน้องชอบออกมาเดินเล่นวิ่งเล่นออกกำลังกายยามเย็นช่วงนี้นะคะ อากาศดีมากๆค่ะ บ้านเรานะคะ เป็นป่าอย่างนี้เลยนะคะ ธรรมชาติสุดๆเลยนะคะ เด็กๆก็จะชอบค่ะ แต่ช่วงเย็นๆนะคะ ช่วงเช้านะคะ ช่วงกลางวันไม่แนะนำให้พาเด็กๆออกมานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องเป็นฮีทสโตรกนะคะ เนี่ยก็อย่างเงี้ยแหละพี่จ่ายดูดิลูกแมทชี่กินอะไรเอาออกจากปากน้องดูดิน้องกินลูกพี่แมทชี่แมทชี่ไม่เอาแมทชี่ แมทชี่ไม่กินลูก นะคะ เอาทิ้งขยะเลยนะคะ ต้องคอยดูนะคะ น้องจะกัดกินทุกอย่างเลยนะคะ เราต้องคอยดูค่ะ อันตรายนะคะ บ้านเรานะคะ ธรรมชาติสุดๆเลยนะคะ ยามเย็นแบบนี้ค่ะ อากาศดีมากๆค่ะ เด็กๆก็ชอบเล่นกันนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยมาบราวนี่มานี่ไงน้องห้องน้องหมาค่ะ น้องจะวิ่งออกมาจากห้องตรงนี้นะคะ มาแล้วลาเต้มาลาเต้มา พี่บราวนี่นะคะ อันนี้ลาเต้ค่ะ พี่บราวนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ห้องน้องนะคะ น้องจะเดินมาจากห้องของน้องมาตรงนี้เลยนะคะ เราทำห้องน้องข้างๆข้างหลังบ้านเราค่ะ จะมีทางเดินมาตรงนี้ค่ะ แล้วก็น้องก็จะมาเดินเล่นสนามหญ้าตรงนี้เลย อากาศบ้านเราบอกตรงเลยบริสุทธิ์ดีมากๆค่ะ อากาศดีนะคะ เด็กๆชอบค่ะ เนี่ยจะเห็นว่าน้องก็จะไม่หอบเหนื่อยมากนะคะ ถ้าเราเลือกอากาศเย็นๆค่ะ กลางวันนี่งดเลยนะคะ ไม่พาน้องออกมานะคะ แบบนี้เลยค่ะเฟรนช์บลูด็อกนะคะ เขาสามารถเล่นด้วยกันได้นะคะ ไม่กัดกันนะคะ นอกจากจะมีอะไรกระตุ้นอย่างเช่นแบบเวลาให้กินข้าวเงี้ยเราควรแยกนิดนึง หรือว่าตัวเมียเป็นฮีทตัวผู้เขาก็จะแย่งตัวเมียกัน ก็ต้องระวังนะคะ แต่ถ้าโดยรวมเนี่ยค่ะน้องสามารถเล่นด้วยกันได้แบบนี้เลยนะคะ มีทะเลาะกันกัดบ้างเล็กๆน้อยๆเราก็ต้องคอยปรามน้องค่ะ ไม่ได้รุนแรงมาก แต่ถ้าน้องตัวเมียเป็นฮีทนี่ถือว่ารุนแรงนะคะ ต้องแยกออกนะคะ เพราะว่ากัดกันแบบว่าเอาไปดัดตายเลยตาตาไม่ขึ้นไป ตาตาลงมาเขาจำได้ว่าเข้าไปข้างในบ้าน ว่าไงปุยเมฆ น้องปุยเมฆค่ะ สุดหล่อของบ้านเรากินอะไรลูกไม่เอาไม่เอาเนี่ยนะคะตามวัยเลยนะคะเนี่ยเขาจะกินทุกอย่างกินหญ้าไหมคะ ต้องคอยดูค่ะ น้องกินทุกอย่างเลยนะคะ นู่นไปอีกซอกหนึ่งมุมหนึ่งเลยค่ะ ตาตาไม่ไปตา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 ลงมา ตาตาลงมาเดี๋ยวนี้ตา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 ลงมา เนี่ยค่ะค่อยๆฝึกน้องค่ะ คอยดูตัวเล็กเขาจะกินทุกอย่างเลย นี่เลยนะคะเฟรนช์บูลด็อก น้องอายุ2 เดือนนะคะ นี่นะคะน้องได้บ้านกันแล้วนะคะเหลือพี่ปุยเมฆค่ะ ที่ลูกวัวได้บ้านแล้วนะคะ เราพ่อแม่มารับค่ะเนี่ยก็จะมาเล่นกับตีเล็กกันแบบนี้เลยนะคะยามเย็นค่ะ อากาศดีมากๆเลยค่ะดูอากาศภายนอกกัน แบบนี้เลยนะคะเห็นไหมคะ บ้านเราจะติดถนนแบบนี้เลยนะคะไปนู่นเลย นะคะ นู่นพี่ตัวอี้อึแล้วลูก <laughs> โอเคค่ะยังไงนะคะฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะบ้านเฟรนช์บลูด็อกพัทยาค่ะ EP นี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ไปแล้วจ้ะ bye bye ตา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 